โอเคค่ะ เราทำบุญเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็เก็บข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ แต่ปรากฏว่ามันยังมีหลายอย่างที่ยังมีไม่ครบนะคะ แล้วเราก็จำเป็นต้องต้องใช้ ทีนี้ก็เลยจดรายการมา <laughs> เยอะมากเลย ในงบประมาณเท่าไหร่นะคะ คุณเบนจีค่ะ
หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
แต่หนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งล้านหมายถึงหนึ่งล้าน
ซื้อของเข้าบ้านนอกดาวอีหยังวะหนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน หนึ่งล้าน
ในงบประมาณหนึ่งล้าน อีหยังเนี่ยหนึ่งล้าน <laughs> บ้านนอกดาวนี่อีหยังงบอีหยังซื้ออีหยังหนึ่งล้าน อ่ะ บ่ฮู้ค่ะปะตามไปเบิ่งกันเถอะ โอ้ยมาแสนแสนเอาเอาหยิบหยิบหยิบตรงนี้มา มันได้มันเล็กไป อุ้ยแก้วกาแฟสวยจังเลย จะเหมาแก้วกาแฟอีกแล้วเหรอ เออ เรียบร้อยนะคะ ภารกิจของเราในวันนี้อ่ะ แต่ก็ยัง ไม่ไม่หมดหรอกค่ะ ก็ยังมีอะไรที่ยังอยากจะได้อีกเหมือนกัน <laughs> ประสบความสำเร็จนะ ก็บอกว่า ในงบหนึ่งล้าน แต่เราทะลุทะลวง
อืม
เราไปถึงสาม
อืมเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปซื้อถ่าน
นะ
ไปซื้อถ่านอีกร้านหนึ่ง
อ๋อใช่ เราต้องไปซื้อถ่านอีกร้านหนึ่ง ร้านที่สาม ร้านที่สาม ก็ประมาณนี้ค่ะ ซื้อของเข้าบ้านอ่ะ หมดไปสามล้าน เมื่อหลายแห้ง <laughs> ไปห้างดิ แล้วก็ไปเซเว่นดิ แล้วก็มาร้านค้าซื้อ ซื้อทาน
ร้านที่สามใช่ไหม
ร้านที่สามได้ไม้กวาดกับทานกับหอมแดง <laughs> กับบักทั่วมาตำบ่ รอบดึก
อืม
ตำบักทั่วเพิ่นว่าตำบักทั่วรอบดึก แค่นั้นละค่ะ บ๊ายบายนะคะ
ขี่ขี่เป็นแม่มด ไป